ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ครับ จากผอดีนะครับเลขาธิการองค์กรปกป้องพระศาสนาเพื่อสันติภาพอปปสนะครับแล้วก็พร้อมทีมงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พรรคโอกาสใหม่ นะครับ พรรคโอกาสใหม่นะครับโอกาสสำหรับคนไทยทุกคน นะครับ พรรคนี้นะครับก็จากที่ได้ข้อมูลมานะครับ จากหลายๆภาคส่วนก็คือเป็นพรรคที่มีข้าราชการเกษียณนะฮะ มารวมพลังกันอยู่ที่พรรคนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นพรรคที่มีระบบระเบียบนะฮะที่ดีแล้วก็ขณะเดียวกันครับในวงการพระพุทธศาสนาฮะ มีอยู่ท่านหนึ่งที่พูดไปแล้วคนจะรู้จักกันเยอะ นั่นคืออดีตสสนิยมเวชกามานะครับก็มาอยู่พรรคโอกาสใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ ครับผมนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ใหม่ๆนะฮะเป็นอะไรที่ใหม่ๆ ก็ทางอปสได้มายื่นเรื่องวาระประชาชนนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับให้กับพรรคโอกาสใหม่วันนี้นะครับเหตุผลก็คือ เราก็อยากจะให้เรื่องต่างๆที่ทางภาคประชาชนนะฮะได้รวบรวมมาทั้งหมด7เรื่อง นะครับแล้วเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมถ้าแก้ปัญหาได้ นะครับแล้วเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยแล้วก็ต่อสถาบันหลักของประเทศ ทั้งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นโอกาสที่พรรคโอกาสใหม่ นะครับจะออกนโยบายที่เป็นประโยชน์ใหม่ๆ นะครับให้กับประชาชนของคนทั้งประเทศนะครับเพราะอย่างนั้นจึงมายื่นเอกสารให้ถึงที่นะครับก็ทางนายทะเบียนใช่ไหมครับยังไงก็ฝากส่งเรื่องฮะให้กับกรรมการมหาพรรคนะครับพิจารณานะครับละเอียดเอกสารอยู่ข้างในห้อง ทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่าก็น่าจะมีโอกาสใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นนโยบายใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ตามข้อเรียกร้อง7ข้อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพรรคนะครับที่ประสานมาให้นะครับเราได้ติดต่อไปทางพรรคก็แนะนำให้มาที่สำนักงานใหญ่ที่นี่เลยนะครับอยู่ศรีนครินทร์นะฮะอยู่ศรีนครินทร์นะฮะ อ่ะมีเจ้าที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมหน่อยไหมครับ ไม่มี คือสส ไปลงพื้นที่กันหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่เจ้าหน้าที่นะครับภายในนะครับโอเคครับก็ ขอแจ้งข่าวนะครับ พรรคโอกาสใหม่นะครับลองติดตามกันได้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ